2 มีนาคม 2564 ครับ ที่เขานารายณ์กรีนวิว วิวหลักล้านเลยครับ สวยงามมากครับ สั่งเครื่องดื่มก่อนนะครับ เขานารายณ์กรีนวิวนะลูกนะ โอเค โอเค เขานารายณ์กรีนวิว กรีนวิว สั่งเครื่องดื่มก่อนนะครับ สั่งเครื่องดื่มก่อนนะครับ ผลไม้ปั่นได้ก็ผลไม้ปั่นได้นะครับ กาแฟถ้า เพิ่งกินมา ถ้าไม่นั้นก็ผลไม้ปั่นได้ครับ สวยงามมากครับ โอ้วิวหลักล้านเลยครับ วิวหลักล้านเลยก็ โอ้โห สวยครับสวย พื้นที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งของกะเปอร์นะครับ จุดเช็คอินจุดหนึ่งของอำเภอกะเปอร์ สวยมากครับ วิว 360 องศาเลยครับ
นี่
โอเคครับ เดี๋ยว พอก่อน